ฝากติดตามได้ทางช่อง ฝากติดตามได้นะครับทาง ยาก
<laughs> เออ
พูดไม่ได้ที
พูดไม่ออก
สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้พบกับพี่เขตอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นสกู๊ปพิเศษนะครับที่พี่จะมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญคนพิเศษนะครับน้องคนนี้นะครับสร้างประวัติศาสตร์นะครับการสอบ top ปึ้งปึ้งปึ้งนะครับหลายสนามมากเลยในรอบการสอบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้นะครับเรามาพบกับน้องต้นกันเลยนะครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนิติพลไตรเมธีพิทักษ์ ชื่อเล่นชื่อต้นมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
ได้คะแนนเต็มคะแนนสูงวิชาอะไรบ้างครับเชิญเลยครับ
ได้ที่หนึ่งทุนเล่าเรียนหลวงสายวิทย์ปีนี้ครับ แล้วก็ได้ ร้อยเต็มร้อยคณิตสามัญ ได้ร้อยเต็มร้อยฟิสิกส์สามัญ แล้วก็ได้สามร้อยเต็มสามร้อย PAT สองครับ ความถนัดแพทย์สองร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นที่หนึ่งของประเทศครับ
โอ้โหนะโปรไฟล์จัดแน่นจัดเต็มอย่างนี้นะครับผมนะเชื่อไหมครับว่ามีเรื่องที่เขาไม่ชอบเรียนเหมือนกันนะครับวันนี้เรามาคุยกันดีกว่าครับ ตอนแรกก่อนที่พี่จะมาสัมภาษณ์น้องต้นเนี่ยพี่ก็มีในใจนะครับว่าเด็กที่ได้เต็มสามร้อยเต็มสามร้อยเนี่ยเขาจะต้องหลงไหลในฟิสิกส์เคมีชีวะดาราศาสตร์นะครับแปลว่าพูดง่ายๆคือแบบว่าชอบแบบสุดเข็มตีสเกลทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> มีวิชาที่ชอบมากน้อยไม่เท่ากัน
ก็จะมีฟิสิกส์ที่ผมชอบเป็นพิเศษ แล้วก็มีตัวของใช่เลขด้วย
เลข
แล้วก็มี Earth Science ที่เคยไปแข่งโอลิมปิก
ครับ
มาก็จะชอบเหมือนกัน แต่จะมีเคมีกับชีวะที่เราอาจจะชอบไม่เท่าสองตัวสองสามตัวแรกที่พูดมาเมื่อกี้
สองตัวนั้น ครับผมเรามีวิธีการจัดการกับความรู้สึกนั้นยังไงครับจนกระทั่งสุดท้ายถัวออกมาเนี่ยมันกลายเป็นสามร้อยเต็มสามร้อยเลยครับ
ก็อย่างวิชาที่ชอบเราก็ ทำโจทย์เยอะๆ เราก็ไม่ได้มีปัญหากับมันอยู่แล้ว เพราะว่า ด้วยความชอบมันก็ไม่ได้รู้สึกทรมานกับการทำโจทย์ ก็เลยทำไปได้เรื่อยๆจนพัฒนาตัวเองขึ้นมา แต่กับวิชาอย่างเคมีชีวะเนี่ยด้วยความที่แนวของ PAT สองมันจะเป็นการเน้น concept แล้วก็เน้นเป็นการไม่ได้ท่องจำอะไรรายละเอียดที่เป็นลึกลึกลึกลงไปมาก
เอามันเป็นการคิดตรงนั้น
ใช่เป็นการคิดแล้วก็ใช้ concept ซึ่งสุดท้ายผมก็ เรียนเคมีกับชีวะเอา concept เหมือนกันก็คือยังได้อยู่ครับ
อืมนั่นหมายความว่าต่อให้วิชาที่เราไม่ชอบเนี่ยต้นก็ไม่ได้ทิ้งถูกไหมครับอ่าไม่ได้ทิ้งคราวนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์ครับว่าเราจัดเวลานะครับในหนึ่งปีหรือหนึ่งปีกว่าของเรายังไงในการที่จะรับมือกับหลากหลายวิชานะครับถ้าจะสอบทางด้านหมอเนี่ยต้องสอบตั้งเจ็ดวิชาถูกไหมครับยังไม่นับความถนัดอีกนะครับเราเริ่มเมื่อไหร่ครับช่วงไหน
ไม่ทิ้งครับ ใช่ครับ ก็
ที่มีการเรียนพิเศษนะครับ
ตอนก่อนขึ้นม ห้าแล้วกันครับ ก็จะเป็นก็ลงเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะไป
ก่อนขึ้นม ห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือก่อนแบบแป๊บเดียวเลยครับ
ครับผม ก็คือเริ่มเรียนพิเศษวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะอันนี้คือแทงสามเลยถูกไหม
ใช่เพราะมันลงเป็นลงรวมกัน
ลงรวมกันเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ ไทยสังคมก็อาจจะแบบแทรกๆไปตามนั้นไปก็ได้แต่สำหรับผมก็สังคมผมก็มาเอาทีหลังคณิตศาสตร์ก็ลักษณะเดียวกับอังกฤษก็เราก็ฝึกให้คุ้นเคยเหมือนกันครับ
เรามาดูอีกส่วนหนึ่งคือทุนเล่าเรียนหลวง
ครับ
อ่าทุนเล่าเรียนหลวงนี่ก็น่าสนใจมากเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะจะไปเรียนด้วยทุนเล่าเรียนหลวงไม่ได้เรียนที่ที่นี่
ครับ ก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ไหมครับผมนะอะไรที่รู้สึกว่าเอ่อมองหาโอกาสในนั้น
มันเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนตามสายที่ถนัดแล้วก็อยากที่จะแบบไปอยู่ในสังคมที่มันอาจจะ
ตักกศิลาใช่ไหมไปแบบเป็นที่ของเขาเลยถูกไหม
เป็นที่ที่แบบมีคนเก่งทางด้านเทคโนโลยีเยอะแล้วก็
ใช่
พวกคนที่เป็นอเมริกาอะไรอย่างนี้เราเห็นจากผลงานจากโอลิมปิกของเขาเรารู้ว่าเขาโหดมาก
ถามมาตั้งนานเนี่ยดูรู้เลยว่าเป็นเด็กชอบเรียนทางสายคำนวณใช่ไหมครับมีวันที่แบบไม่อยากเรียนไหม แบบว่าไม่อยากอ่านเนี่ยครับไม่ใช่อยากไม่อยากอ่านไม่อยากเรียนไม่อยากอะไรไม่อยากทุกไม่อยากมีไหม
มีครับซึ่ง ผมก็ตัดสินใจจะปล่อยไปเลยในวันนั้นก็คืออาจจะไม่เรียนเลยทั้งวันหรือบางทีก็ไม่เรียนเลย สองสาม วัน ก็มี อยากเล่นอยากพัก อยากดูหนังดูยูทูบอะไรอย่างนี้
แล้วดึงกลับยังไง
ดึงกลับเหรอก็ ผ่านไปสักพักเราก็จะต้องคิดว่าเออกลับมาสักหน่อยแบบเราพักไปเยอะแล้วให้ให้รางวัลตัวเองเยอะแล้ว
คือเรารู้ว่ามันหยุดนานไม่ได้เหมือนกับลึกๆในใจเรารู้ถูกไหมครับ
รู้ครับ
ถูกไหมเหมือนเหมือนกับมันตั้งตั้งธงไว้แล้วตั้งหลักไว้แล้วว่าลึกๆมันหยุดไม่ได้
ใช่แต่ ใช่แล้วแต่ก็ไม่ได้โกรธตัวเองสุขภาพจิตมันสำคัญ เพราะว่าถ้าถ้ามันสุขภาพจิตพังไปเก่งแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้
มีดาวไหมแบบว่า อุ๊ยแบบ เพื่อนคนนี้มันเก่งจังเลยคนนั้นก็เก่งอยากคืออยากรู้เด็กเด็กประมาณเราเนี่ยคือมี
อืม
moment แบบว่าอยู่ในหลุมไหมแบบคือจะก็อยู่ในหลุมไหมคือทุกคนพูดใส่หลุมมีไหม
ใช่คือ ผมผมจะรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยแบบ
หรือจะแม่ป้าข้างบ้านหรือเพื่อนอะไรมีไหม
ทุกคนเนี่ยจะดูจะเก็บเนื้อหาชีวะหมดแล้ว
อ๋อ
ผมจนถึงวันเอ็นผมยังเก็บเนื้อหาไม่เสร็จเลย ชีวะ
เออ
แต่ก็เก็บไป เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะแต่แต่คือยังไม่จบอ่ะ
แต่ก็แบบสู้คนอื่นไม่ได้ยังยังไม่ไม่เท่าคนอื่น
เออถึงวันสอบสามัญเนื้อหาไม่จบ
เอาหมายความว่าไปถ้าอย่างนั้นเลย
<laughs> เออไปทั้งอย่างนั้นครับ
อยากจะฝากให้จะฝากถึงรุ่นน้องว่าวิชาที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกหรือว่าเรียนแล้วไม่เรียนแล้วไม่ชอบเรียนแล้วเหนื่อยเนี่ยเราคิดว่าจะฝากข้อคิดยังไงให้น้องๆเพื่อนๆผ่านไปได้ครับ
อืมก็คิดว่าไม่ว่าเราจะเป็นสายชอบคำนวณหรือสาย ที่จะชอบอ่านหรือท่องมากกว่าผมคิดว่ามันก็สามารถที่จะเปิดใจให้กับวิชาอื่นๆได้อยู่เสมอแล้วก็สามารถหาส่วนส่วนที่เป็นตรงกับเราในวิชานั้นๆได้เสมอครับอย่างเช่น แมทแมทก็จะมีบางส่วนที่เป็นท่องเหมือนกันแล้วก็ชีวะที่เป็นพยายามใช้ความเข้าใจมันก็มีเหมือนกันครับผมก็จะเลือกบทพวกนั้นมาซึ่ง พอหาไปเรื่อยมันก็ได้เยอะขึ้นมานะครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะครับว่าขนาดเด็กที่มีโปรไฟล์การสอบคะแนนสูงขนาดนี้เขาก็ยังมีวิชาที่ชอบมากชอบน้อยชอบกลางนะครับแต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปว่าไม่ว่าจะชอบน้อยขนาดไหนนะครับเราก็ต้องสบสวยถูกไหมครับคำถามนะครับที่ไม่ถามไม่ได้เลยก็คือว่าอยากจะให้ฝากฟังนะครับไปยังน้องเด็กหก หก หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ดสิบจนถึงเด็กหนึ่งร้อยเลยครับว่าจะทำยังไงจะเตรียมตัวยังไงให้ประสบความสำเร็จบ้างครับ
ครับก็สำหรับรุ่นน้องนะครับผมก็มองว่า รุ่นน้องทุกคนเนี่ยกำลังจะเจอข้อสอบที่มีชื่อใหม่แต่ผมมองว่าตัวเนื้อหาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเนื้อหาตามหลักสสวทแบบเดิมผมก็เลยเชื่อว่าให้ทุกคนโฟกัสไปที่ตัวเนื้อหาดีกว่าครับแต่อย่าเพิ่งไปเครียดกับชื่อข้อสอบที่เปลี่ยนไปแล้วก็พี่เชื่อว่าถ้าน้องๆทุกคนตั้งใจพอความสำเร็จจะเป็นของน้องๆครับ
เยี่ยมนะครับผมนะความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับผม
สุขภาพจิตมันสำคัญ เพราะว่าถ้าถ้ามันสุขภาพจิตพังไปเก่งแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้
อย่าลืมนะครับว่ารายการของเรานั้นยังมีการสัมภาษณ์น้องๆนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหลากหลายมากเลยนะครับฝากติดตามได้นะครับทางช่องทางของโซเชียลมีเดียทั้งหมดของ ondemandacademy นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ